สวัสดีเมื่อตอนนะครับ แฟนเพจตี้น่าฮักทุกท่านนะครับ แดดฮ้อนเพ่งเพ่งเพ่งนะครับ บ่ฮู้หยังกิ๋นนี่นะครับ เมนูนี้มันตึงเป๋นเมนูตี้มันจอบสำหรับความฮ้อนได้ดีที่สุดนะฮะ นั่นก็คือบะม่วงนะครับ ฝานใส่น้ำป๋า ใส่ฮา ใส่น้ำต๋าลนะครับ ยังคือนะครับผมเนาะ ถ้าอยากหื้อมันลำมันต้องใจ๊บะม่วงส้มนะครับ อันนี้ผมใจ๊เป๋นแก้วขมิ้นนะครับ ถามว่าปลูกคนเดียวก่อ อื้อนะฮะ ซื้อมันมานะฮะ <laughs> นะครับ เฮาอย่าเอามาปอกเปลือกก่อนนะครับ บะม่วงนี่สดขนาดเลยนะครับ ว่าสดออกมือนะ <laughs> นะครับ เฮาก็จะปอกเปลือกมันนะครับผม แล้วก็เปลือกมันขว้างเหียนะครับผมเนาะ หลังจากตี้เฮาปอกเปลือกมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็จะมาฝานนะครับ ฝานนี่ใจ๊มีดสองคมมันก็ได้นะครับ หรือว่าใครมีความสามารถนะครับ ก็เอามีดธรรมดาฝานเอาก็ได้ แสดงว่าเก่งขนาดนะ เยียะอันใดนี่นะ นะครับเนาะ เฮาก็จะฝานเป๋นแผ่นบางๆ อี้นะครับผมเนาะ แล้วก็เตรียมมันไว้นะครับ แก้วขมิ้นนี่สีมันจะเหลืองๆ หน่อยนะครับ มันบ่ใจ้มันสุกนะ มันเป๋นอี้อยู่แล้วนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เฮาก็จะย้ายบะม่วงนะครับ จากหั้นนะเอามาใส่ในกะละมังนะครับผมนะ แล้วก็ใส่น้ำป๋ากาตุ๊ลงไปเลยนะครับ ใส่ ใส่เต้าใดก็ใส่นะครับ อันนี้เป๋นปลาร้านะครับ หายี่ห้อหยังก็ได้นะครับผมเนาะ แล้วก็จะเป๋นน้ำต๋าลนะครับ ใส่น้ำต๋าลเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเป๋นพริกป่นนะครับ พริกป่นนี่ใค่ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ต๋ามใจ๋นะครับเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป๋นผงนัวกับป้อครัวไปแอ่วนะครับ ใส่นักนัวนัก ใส่น้อยนัวน้อย บ่ใส่บ่นัวนะครับ เสร็จปุ๊บเฮาก็ขยำนะครับ ขยำ ขยู ขยูยี่มันนะครับ หื้อมันเข้ากั๋นนะจ๊ะ ถ้าบ่ใส่ถุงมือนี่ ใส่ถุงมือนี่บ่ใจ้ว่ากั๋วมันบ่สะอาดนะสู มันแสบนะ <laughs> นะครับ ใครมีเวลาก็ไปตากแดดแหหน่อยก็ได้นะครับ แต่เต้าตี้ผมลองผ่อเนี่ย บะม่วงเนี่ยมันดูดน้ำเวยนะครับ มันเลยโยมเวยเนอะ แค่นี้แหละเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมบอกเลยยังคือนะฮะ อ้าย ยังเหมาะนะฮะ เหมาะแน่นอนนะฮะ <laughs> นะครับ ลองเอาไปเยียะผ่อนะครับ แดดฮ้อนเพ่งๆ นี่นะ คนงานมาเยียะก๋านบ้านเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าต้องเยียะเมนูนี้สู่นะครับ ยังคือนะครับผมเนาะ ลองเอาไปเยียะนะครับผมเนอะ เอเวอรี่บอดี้ยอก